และนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับผมจะชำแหละกล้องวงจรปิด robot ของยี่ห้อ ezviz นะครับเป็นแบรนด์ลูกของ Hikvision นะครับเป็นกล้องแบรนด์ที่เป็นระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งของไทยนะครับที่ต้องการความเสถียรความทนทานและความแบบ perfect ที่สุดนะครับคือต้อง Hikvision เท่านั้นนะครับสำหรับกล้องวงจรปิด Wi-Fi ที่จะมาชำแหละวันนี้ก็เป็นความคมชัดระดับ Full เอช ดี ครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับกล้องรุ่นนี้เป็นยอดนิยมสำหรับ ezviz นะครับก็ถ้าเปรียบเหมือน ที พี Link ก็ประเภท ซี สองร้อย ถ้าเป็น imoo ก็เป็น imoo Ranger สองนะครับประมาณนี้นะครับจุดเด่นของกล้องตัวนี้นะครับก็คือรับสัญญาณเชื่อมต่อ สอง ระบบก็คือระบบ Wi-Fi แล้วก็ระบบสายแลนนะครับถ้าจุดไหนที่ Wi-Fi ไม่ถึงเราก็สามารถใช้สายแลนเป็นตัวจ่ายสัญญาณให้กับกล้องวงจรได้เลยนะครับจะไม่มีมุมอับต่อไปนะครับในส่วนของกล้องวงจรปิดที่มาชำแหละวันนี้นะเราก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะคือคือส่วนหัว ส่วนลำตัวและส่วนฐานนะครับส่วนหัวประกอบไปด้วยเลนส์กล้องหลอดไฟแสดงสถานะปิดเปิดไฟหลอด แอล อี ดี รูไมค์ช่องเสียบ เอส ดี card และก็ปุ่มรีเซ็ตนะครับส่วนลำตัวก็ประกอบไปด้วยตัว body ล้วนๆเลยนะครับส่วนตัวฐานประกอบไปด้วยช่องเสียบพอร์ตแลนแล้วก็ช่องเสียบ power Type C นะครับ